กราบขอบคุณครับนายนพดลมาบ้านครับท่านนายอำเภอบ้านเหลื่อมแล้วก็ ท่านข้าราชการครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหลื่อมทุกท่านเลยครับที่ให้เกียรติไว้วางใจกับทีมงานวรโต้สุวรรณครครับ ลูกหลานวรโต้สุวรรณครก็ไม่มีอะไรที่จะ กราบขอบพระคุณและตอบแทนความมีเมตตาจาก ท่านผู้จัดหาและท่านผู้ชมที่เคารพนอกจากคำอวยพรครับ ขออ้างอิงบารมีศักดิ์สิทธิ์แห่งพระสยามเทวาธิราชบารมีศักดิ์สิทธิ์ของรัชกาลที่ 1ถึงรัชกาลที่ 9 บารมีศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่บารมีของท้าวสุรนารีศรีโกโมราชบารมีศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อพญาแลชัยภูมิ ครับจงมาดลบันดาลและปกปักรักษาขจัดโพยภัยให้ไกลสิ้นจากท่านผู้ชมที่เคารพครับและขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวของ ครับท่านนายอำเภอนพดลแล้วก็ท่านสจ.โกวิทแล้วก็ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับที่มานั่งรอเชียร์ครับขอให้ขจัดโพยภัยให้ไกลสิ้นเลยทีเดียวครับขอให้รวยขอให้รวยครับ ลิเกเป็นเรื่องของการสมมุติแล้วแต่คณะไหนจะสมมุติได้ดีกว่ากัน หากแม้ข้อถอดข้อตาแสดงวัตถุตอนใดซ้ำกับคณะอื่นคณะใดบ้างเพียงบางว่าบางตอนหรือถ้าว่าแกงคนละหม้อน้ำพริกคนละถ้วยครับขอกราบเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบอีกสักนิดหนึ่งว่านะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมนะครับ ไม่หามาไม่จ้างมาเราก็ไม่มีงานเล่นเราก็ไม่มีเงินใช้นะเพราะฉะนั้นก็ ท่านผู้ชมและท่านเจ้าภาพนะครับก็เปรียบเป็นนายจ้างของเรานะครับ ลูกหลานในทีมงานวรโต้สุวรรณครก็เปรียบเป็นลูกจ้างของพระคุณท่านครับท่านไม่จ้างมาไม่หามาแล้วก็ไม่มีงานเล่นแล้วก็ไม่มีเงินใช้เพราะฉะนั้นลูกหลานจะขอทำหน้าที่ของลูกจ้างให้ดีที่สุดครับท่านผู้ชม ครับ สำหรับท้องเรื่องที่จะจัดเสนอในรอบค่ำคืนนี้อาจจะถูกอกถูกใจท่านผู้ชมมากไม่มากก็น้อยครับท่านผู้ชมนั่งเชียร์ติดต่อทีมงานวรโต้สุวรรณครโดยตรงที่คุณแม่เข็มทรายวงยุทธจักรหัวหน้าคณะวรโต้สุวรรณครไม่ว่าจะเป็นชุดที่ 1หรือชุดที่ 2ครับที่สี่แยกตะวันออกวัดอีสานครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาที่ท่านรอคอยวรโต้สุวรรณครลิเกดี สี่แยกวัดอีสานภูมิใจจัดเสนอในท้องเรื่อง ทองเนื้อเก้า วันนี้เสนอกันในตอนอวสานครับทองเนื้อเก้า จากนี้ไปไวตลอดไม่จอดไม่แช่ท่านสจ.โกวิทลาวตีพร้อมนายอำเภอนพดลมาบ้านนายอำเภอบ้านเรือสั่งให้เริ่มลุย จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากดาวร้าย ดาวร้ายที่ไหนดีประจักษ์ทีมงานครับดาวร้ายหน้าหวานหายากผมครับขยันขวัญตาแล้วก็ฝากไปบ้านสมุทรกับเพชรมาในท้องเรื่อง
เสียงมันเบาๆไหมพี่ เสียงมันเบาๆไหม ฮะ
ฟ้ากันหมดโอ้ นมมองน้องผ่า ผู้ทองเฮ้ย โอ้ย ว่าฟ้ามองนนโอ้นมฟ้าน้องผ่าผู้ทอง จึงได้ประมุขพระนมเดินไม่มามองดู